สวัสดีค่ะส้มโอฟอร์ดค่ะสำหรับรถคันที่อยู่ด้านหลังโอนะคะ นี่คือรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ค่ะเกียร์ออโต้นะคะ เป็นของพี่ธีรพงศ์ค่ะ ที่เป็น FC ของน้องส้มโอนะคะ จากสมุทรสาครนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถ สองแสนห้าหมื่น แล้วก็ได้ดอกเบี้ยสุดพิเศษไปเลยนะคะ แล้วก็มีของตกแต่งพิเศษให้ด้วย แต่สำหรับโปรนี้นะคะ ก็จะมีโปรดาวน์น้อยด้วยเช่นกันค่ะ ใช้เงินออกรถ ห้าหมื่นเก้าพัน ลูกค้าก็จะได้ทรงนี้เลย แบบเดียวกันนะคะ มาค่ะ อย่ารอช้าเลย เดี๋ยวโอจะพาชมนะคะ ว่าคันนี้โอตกแต่งอะไรไปบ้างเนาะ เริ่มจากกระจังด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้โอมีการเปลี่ยนกระจังด้านหน้าให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ เป็นกระจังสีดำนะคะ ด้านแบบนี้เลย F O R D สามมิติอย่างนี้เลยนะคะ นูนๆแบบนี้นะคะ โดดเด่นมาแต่ไกลเลย มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านบนค่ะ สาม จุด สีส้มหรือสีขาวเลือกได้เลยนะคะอันนี้โอจัดการให้หมดเลยนะ ตัวหนังสืออะคริลิกด้านบน Ranger อันนี้โอก็แถมให้ด้วย ในส่วนของตัว Next Gen ของเรานะคะ ลูกค้าก็จะได้ไฟหน้าสีค้ำแบบนี้เลยนะคะ ไฟ Daylight จะติดตลอดเวลาเลยนะคะ เวลาวิ่งเนาะ แล้วก็โอก็เพิ่มความโดดเด่นด้านหน้าให้ลูกค้าไปด้วยค่ะ ใส่ตัวชุดครอบไฟหน้าให้กับลูกค้านั่นเองค่ะ รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ของเรานะคะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ โอมีการติดตั้งนะคะ ซุ้มล้อค่ะ ห้าจุดห้า นิ้วเลยนะคะ สีดำด้าน อันนี้ติดตั้งให้เลยนะคะ เป็นของแถมค่ะ ที่โอติดตั้งให้นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของแม็กและยางค่ะอันนี้อยากนำเสนอมากๆนะคะ เซตนี้นะคะ เปลี่ยนไซส์แม็กไซส์ยางให้เลยค่ะ ไซส์แม็กนะคะ เป็นขอบ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ออฟเซ็ตนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลบสิบแปด เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับยางค่ะ ไซส์นี้นะคะ ใส่ยางของ ซูแม็ก เอ ที นั่นเอง ขนาดยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า ค่ะ ถ้าใส่ขนาดนี้นะคะ ไม่ต้องยกก็ได้นะคะ แต่ว่าลูกค้าอยากได้ feeling นะคะ ด้านหน้ากับด้านหลังให้เท่ากันก็เลยยกหน้าให้ หนึ่ง นิ้วค่ะนี่เลย อันนี้โอยกหน้าให้ด้วยนะคะ หนึ่ง นิ้วเนาะ ในส่วนของของแถมมาตรฐานนะคะอันนี้โอติดตั้งให้ครบเรียบร้อยนะคะ ฟิล์มลูกค้าเลือกความมืดได้เนาะ อยากได้สเปคเท่าไหร่ก็แจ้งโอมานะ เบ้ารองมือนะคะ รวมถึงกันสาดเนี่ยติดตั้งของแท้ศูนย์ให้เลยนะคะ ตัวนี้เลย แล้วก็ตัวข้อฝาถังน้ำมันโอก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาดูภายในกันบ้างเนาะ ในส่วนของภายในค่ะรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ เดิมทีแล้วจะเป็นเบาะผ้ากันไรฝุ่นค่ะ แต่ว่าโอเปลี่ยนให้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนั่นเองค่ะ เบาะหนังนะคะ สีดำเดิมตะเข็บได้เนี่ยเป็นสีเทานั่นเองค่ะ อันนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ ด้านในก็จะมาพร้อมกับตัวจอนะคะ สิบ นิ้วนะคะ พวงมาลัย power ไฟฟ้าอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ได้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเลย แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ โอมีการติดตั้งนะคะ ชุดครอบฝาท้ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ F O R D ค่ะ สามมิติแบบนี้เลยนะคะ ตัดสีให้ด้วยเนาะ แล้วก็ว้าวโลโก้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ของเรานะคะ มีกล้องถอยจอดด้วยนะคะ ตัวกล้องเนี้ยก็จะไปโชว์นะคะ อยู่ที่หน้าจอ สิบ นิ้วของลูกค้านั่นเอง ติดตั้งอะคริลิกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึงนี่เลย เปลี่ยนไฟท้ายนะคะ อัปเกรดไฟท้ายให้ใหม่เลยค่ะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นั่นเองนะคะ นี่ตัวนี้สวยมากๆนะคะ แล้วก็ใส่ชุดครอบไฟท้ายให้ด้วยนะ กันชนท้ายค่ะ อันนี้ตรงรุ่นเลยนะคะ ของรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ นี่มาจากโรงงานเลยนะคะ กันชนท้ายก็จะเป็นสีเดียวกับสีตัวรถนั่นเองค่ะ พรุ่งนี้ส้มโอก็จะนำรถคันนี้นะคะ ไปส่งพี่ธีรพงศ์ที่ สมุทรสาครนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้โปรโมชั่นนะคะทักหาน้องส้มโอได้เลยนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นเนี่ยจะมีหลายโปรโมชั่นมากๆนะคะ ลูกค้าอยากได้โปรดาวน์สูง ดาวน์ต่ำหรือว่าดอกเบี้ยต่ำพร้อมชุดแต่งอย่างนี้ก็แจ้งโอได้เนาะโอจัดการให้ได้หมดเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ